สวัสดีครับผมสมศักดิ์โกไสยสุขพรรคการเมืองใหม่เบอร์ยี่สิบมีนโยบายที่สำคัญทางด้านการเมืองจะพิทักษ์รักษาไว้ซึ่งการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข เอกราชอำนาจอธิปไตยและบูรณภาพแห่งอำนาจรัฐยึดหลักนิติธรรมนำหลักนิติรัฐ กระจายอำนาจการปกครองสู่ท้องถิ่นยกเลิกการปกครองส่วนภูมิภาคสนับสนุนความเข้มแข็งของชุมชนในการมีส่วนร่วมกำหนดทรัพยากรธรรมชาติป่าไม้สิ่งแวดล้อมวิถีชุมชนวัฒนธรรมในท้องถิ่นของตน ด้านเศรษฐกิจนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาปฏิบัติในทุกระดับตั้งแต่ระดับชุมชนท้องถิ่นและระดับชาติอย่างจริงจังโดยใช้หลักการธรรมสากลเป็นนกลไกขับเคลื่อนเศรษฐกิจสังคมแห่งชาติเพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจของประชาชนในชาติ ด้านสังคมและวัฒนธรรมสนับสนุนการส่งเสริมเอกลักษณ์วัฒนธรรมอันดีงามของไทย ของชนกลุ่มน้อยและสนับสนุนส่งเสริมการรวมตัวกันของชุมชนอาชีพในรูปของสหพันธ์สหภาพสหกรณ์กลุ่มเกษตรกรกลุ่มคนพิการและกลุ่มต่างๆเพื่อใช้สิทธิปกป้องผลประโยชน์อันชอบชอบธรรมของกลุ่มตนและสร้างชุมชนให้เข้มแข็งพึ่งพาตนเองได้เป็นรากฐานสำคัญของสังคมประชาธิปไตย ที่สำคัญ คือหนึ่ง หยุดการทุจริตคอร์รัปชัน ต้องจัดเป็นวาระแห่งชาติต้องแก้กฎหมายให้ประชาชนเป็นผู้เสียหายและคดีนี้ต้องไม่มีอายุความโทษจำคุกตลอดชีวิตหรือประหารชีวิตประชาชนผู้เป็นโจทก์ดำเนินคดี นักการเมืองทุกระดับรวมทั้งข้าราชการผู้บริหารรัฐวิสาหกิจต้องมีรางวัลประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของราคาทรัพย์สินที่โกงไปจากแผ่นดินเพื่อส่งเสริมประชาชนให้ช่วยกันตรวจสอบอย่างเข้มงวดรวมทั้งการทุจริตการเลือกตั้งด้วย สอง ดำเนินการให้ยกเลิกหนี้สินเกษตรกรที่เกิดจากนโยบายของรัฐคือหนี้ที่ไม่เป็นธรรมให้เกษตรกรทุกคนไม่ถูกรัฐเอาเปรียบ เพื่อให้ทุกคนหลุดพ้นจากความยากจนภายในห้าปีส่งเสริมให้ประเทศไทยเป็นมหาอำนาจทางอาหารของโลกเพื่อประโยชน์ของเกษตรกรชาวไร่ชาวนา รวมทั้งปฏิรูปที่ดินให้เกษตรกรจัดสรรที่ทำกินให้พอเพียงและพึ่งตนเองได้ สาม ดำเนินการจัดสวัสดิการสังคมให้ประชาชนอย่างทั่วถึงโดยลูกจ้างมีความมั่นคงในการทำงานมีการประกันสังคมสมบูรณ์ตั้งแต่เกิดจนตายให้ครอบคลุมลูกจ้างในภาคเกษตรแรงงานที่กฎหมายไม่คุ้มครองหรือเรียกว่าแรงงานนอกระบบแรงงานข้ามชาติจัดให้มีโครงสร้างค่าจ้างปรับค่าจ้างขั้นต่ำสวัสดิการไม่ให้ต่ำกว่าวันละ สี่ร้อยยี่สิบ บาทและผลักดันให้สัตยาบันอนุสัญญา ไอ แอล โอ ฉบับที่ แปดสิบเจ็ด และ เก้าสิบแปด จัดตั้งสถาบันคุ้มครองสุขภาพอนามัยความปลอดภัยในการทำงานและสิ่งแวดล้อมในสถานประกอบการตามมาตรฐานองค์การแรงงานระหว่างประเทศ สี่ หยุดนโยบายแปรรูปรัฐวิสาหกิจและยกเลิกกฎหมายขายชาติ สิบเอ็ด ฉบับ โดยเฉพาะบริษัทปิโตรเลียมแห่งประเทศไทยจำกัดมหาชนหรือปตท.ต้องนำมาปฏิรูปให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับประชาชนและประเทศประเทศชาติอย่างแท้จริง ห้า ดำเนินการให้สหกรณ์เป็นวาระแห่งชาตินำระบบสหกรณ์เป็นนกลไกสำคัญในการพัฒนาเศรษฐกิจสังคมของประเทศให้มีความมั่นคงอย่างยั่งยืน ทุกคนเพื่อแต่ละคนแต่ละคนเพื่อทุกคน ปฏิรูปโครงสร้างกระบวนการสหกรณ์ให้มีความเป็นอิสระสามารถดำเนินการได้ตามหลักสหกรณ์ได้อย่างสมบูรณ์เพื่อให้สามารถพัฒนาสหกรณ์ให้เข้มแข็งอย่างยั่งยืนต่อปัญหาเฉพาะหน้าต้องแก้ไขพระราชบัญญัติสหกรณ์พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง มาตรา สี่สิบเอ็ด เพื่อให้สหกรณ์รับบุคคลธรรมดาที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะเป็นสมาชิกได้รวมทั้งนิติบุคคลที่ไม่แสวงหากำไร ห้าจุดสอง ยกเลิกความไม่ในความในมาตรา ห้าสิบ เพื่อให้การดำเนินการของสหกรณ์ดำเนิน ดำรงตำแหน่งไป ได้สองวาระติดต่อกัน หก ปฏิรูปการศึกษาให้เรียนฟรีจริงๆได้จนจบปริญญาตรีเน้นคุณธรรมจริยธรรมและวิชาชีพสามารถนำความรู้ไปใช้ได้อย่างจริงจังในชีวิตโดยให้ชุมชนท้องถิ่นมีส่วนร่วมในการกำหนดหลักสูตรทางการศึกษาด้วย เจ็ด ผลักดันให้มีการจัดเก็บภาษีแบบก้าวหน้าเช่นภาษีมรดกภาษีทรัพย์สินภาษีการถือครองกรรมสิทธิ์ในที่ดิน ภาษีซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์ แปด สนับสนุนการต่อสู้ของประชาชนเพื่อให้เกิดการปฏิรูปประเทศและเพื่อลดความเหลื่อมล้ำในสังคมส่งเสริมการรวมตัวกันของกลุ่มค้าปลีกค้าย่อย เอส เอ็ม อี เพื่อสร้างเศรษฐกิจไทยให้เข้มแข็งพึ่งตนเองได้ส่งเสริมอุตสาหกรรมสีเขียวที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมส่งเสริมชุมชนในการแสวงหาพลังพลังงานทางเลือกเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน รวมไปถึงสนับสนุนให้ชุมชนรวมตัวกันอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอย่างเต็มที่ เก้า ยืนหยัดในการต่อสู้เรียกร้องทวงคืนอำนาจอธิปไตยรักษาอำนาจอธิปไตยกรณีชายแดนกัมพูชาผลักดันให้ยกเลิก เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม และถอนตัวออกจากภาคีมรดกโลกพร้อมดำเนินการทางการทูตกฎหมายระหว่างประเทศและ กำลังทหารเพื่อผลักดันให้กองกำลัง และประชาชนกัมพูชาที่ยึดครองพื้นที่ประเทศไทยบริเวณเขาพระวิหารออกไปรวมทั้งเร่งดำเนินการช่วยเหลือนายวีระ สมความคิดและนางสาวราตรีพิพัฒนาไพบูลย์ให้กลับสู่ประเทศไทยอย่างมีอิสรภาพ เก้า ดำเนินการผลักดันสร้างทางรถไฟรางคู่ทั่วประเทศเพื่อประหยัดพลังงานและปรับปรุงระบบขนส่งสินค้าหรือโลจิสติกส์เพื่อลดต้นทุนการขนส่งสินค้าจากปัจจุบันประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ให้เหลือไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ บทบาทในรัฐสภาจะดำเนินการให้สมาชิกผู้ ผู้แทนราษฎรทำการประชุมพิจารณากฎหมายอย่างมีประสิทธิภาพ ครบองค์ประชุมตลอดเวลาและเสนอแก้ไขให้สสหรือสวที่ขาดการประชุมสามครั้งติดต่อกันโดยไม่มีเหตุผลอันสมควรควรจะหลุดพ้นไปจากตำแหน่งและวันที่ไม่มาประชุมนั้นไม่ควรที่จะรับค่าจ้าง สองจะผลักดันให้ภาคประชาชนมีส่วนร่วมในการตรวจสอบการจัดทำงบประมาณรายรับรายจ่ายประจำปีรวมทั้งติดตามการใช้งบประมาณประจำปีของรัฐบาลและหน่วยงานต่างๆอย่างมีประสิทธิภาพและสนับสนุนส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชนหรือเรียกว่าประชาธิปไตยทางตรงในกระบวนการตรากฎหมายต่างๆอย่างเต็มที่ นโยบายที่สำคัญนะครับของพรรคการเมืองใหม่คือสร้างอำนาจรัฐด้วยอำนาจประชาชน เลือกพรรคการเมืองใหม่ได้การเมืองใหม่เพื่อปฏิรูปประเทศไทยไม่ปรองดองกับการ ทุจริตคอร์รัปชันทุกรูปแบบอย่าลืมเลือกพรรคการเมืองใหม่กาเบอร์ยี่สิบครับ